สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขผู้สุขคนครับมื้อนี้อาร์ตี้ครับผมสีผ้าไปสั่งรอยยิ้มไปสั่งกำลังใจแจกข้าวแจกน้ำซอยเหลือคนไร้บ้านคนพเนจรอยู่อุดรธานีครับผมมื้อนี้อาร์ตี้พร้อมแล้วครับผมกับทีมงานสิไปสั่งรอยยิ้มให้เขาไปเจอกันเลยครับ ครับพี่น้องตอนนี้นะครับพ่อก็เห็นเคสแรกแล้วครับอยู่หน้าศาลเจ้าปู่ย่าเดี๋ยวเราไปซอยเหลือกันเลยครับ ตาสมพร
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 เอาของมาแจกครับ
ตาสมพรนะแล้วก็ข้าว
เขาอะครับผม
ครับ
ครับนะครับ ครับ
ครับตาสมพร ได้ไปทำงานไหม ไปอยู่ใช่ไหมพอได้อยู่เนาะ หนาวไหมตอนกลางคืน ตาสู้ๆนะครับ
ครับสู้เต็มที่
ไปก่อนครับผม
นะครับ
สวัสดีครับ ครับเอาเขาขึ้นมาเลยเด้อ
อ้าว
ไปรอรถเหรอ
แจกน้ำ
ครับให้ได้ลูกค้าหลายๆเด้อตาเด้อครับผมสู้ๆครับ
ครับ มา
ไปพี่น้องไปต่อครับผมภารกิจวันนี้ยังมีอีกนะครับผม ข้อ 11 สร้างรอยยิ้มสร้างกำลังใจกับคนไร้บ้านคนพเนจรในอุดรธานีให้ยิ้มให้ได้พี่น้องเดี๋ยวอาตีพาไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเคสต่อไปเลยครับ
เจอกัน
แม่กินข้าวไป
เดี๋ยวแม่เอามาให้
กินแล้วบอกเอาแม่เอาน้ำไปกินเลยเด้อ ขาดเอาให้เนาะ สู้ๆเด้อครับเขาแม่กินแล้ว แม่เอาให้ผู้อื่นเนาะร่วมแบ่งปันน้ำกันเนาะครับผม
สาธุครับ
แม่นอนใส่เดี๋ยวนี้ แม่นอนอยู่แสงของเก้าน่ะบอก เซเว่น สู้ๆเด้อแม่เด้อ ไปก่อนสวัสดีครับ ก็นั่งเหงาเด้ยังเหงาหลาย <laughs>
ไหน
มาหลายอยู่พ่อมาหลายอยู่ครับ สู้ๆเด้อพ่อเด้อไปก่อนครับ
ครับ
อ๋อรู้แล้วพ่อคนนี้นี่ มาจำได้ละ
มาแจกของครับพ่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เห็นอยู่ว่าพ่อ อันย่างไป เห็นย่างมาแบกถุงปุ๋ยมา กินเขาไปครับ
ยังครับ
เอาเขากับน้ำไปกินเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับผมให้สู้ๆเด้อไปนอนมังเก้าแล้วบ่
เดี๋ยวผมถ่ายรูปนะครับเดี๋ยว
ไปรวยไง
ไปนอนมังเก้าบ่
ไปเลยมันเป็น
ครับ
กล้องอยู่นู่น
โอ้เนี่ยคือมีการค้นกัน
โอ้
อ๋อจับกันเบิ่งซื่อ
อยู่น้ำกันครับ
อ๋อ อ๋ออยู่น้ำกันครับผม
โอ้ครับ ครับสาธุครับผมครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆเด้อ ครับผม ไอเอล่ะทำไมไม่
ยายกินข้าวแล้วบ่
เอายายกินข้าวยัง
เอา
อ๋อทำไมกินแบบนั้น กับข้าวนานยังเนี่ย
ไอ้ร้านค้า
อ๋อ
เขาบริจาค
เมื่อนี้มีของผัดกุ้ง
เอามาเอาข้าวมา
ของผัดกุ้งมา
เดี๋ยววันนี้อันนี้ เอาให้สุนัขกิน แล้วคุณยายกินอันนี้นะครับ คุณตาคุณยายต้องอิ่มท้องนะครับ โอเค อันนี้มานานแล้ว ดูแล้วลักษณะนะครับ สู้ๆนะตายายนะ
นี่มันข้ามวันแล้ว
ครับผมแค่เอามาให้ครับผม
พ่อคนแก่
สามล้อว่า
พ่อคนแก่
อ๋อครับผม ครับตากับยายสู้ๆนะกินข้าวที่อาร์ตเอาให้นะ
เรื่องไหนยายเมื่อวานนี่กินโอวัลตินแซ่บปะ
โอเค ครับผมเอาของกำน้ำให้เนาะ สู้ๆครับพี่โบ๊ทเอาน้ำให้ตาก็ได้ อยู่กับไผ่
อยู่กับไอ้
อ๋อเป็นมีบ้านอยู่เนาะ อันเขาได้กินได้อยากจังไดผมก็คนบ้านดงอุดม ได้กินได้อยากจังไดออกมาเก็บจังสิบ่ครับ
เป็นเสียแล้ว
เอาพ่อเดี๋ยวผมถามเนี่ยพ่อนั่งบ่นี่หรือพ่อไปปั่นโอ้จูงเอา
การเดินเที่ยวจูงมันขาดแล้ว
โอ้
จูงเราไปนี่บ่จูงเขาซอยกำนันไปบ้านเฮานี่บ่โอ้ยย่างเต็มเลยเด้อตาก็ได้
ครับ ครับผมครับสู้ๆครับพ่อ
ครับสู้ๆเด้อครับ
เจ้าดีครับ
ครับผมกินข้าวหรือยังครับผม เอาข้าวกับน้ำให้กินหน่อยเด้อ อาตาสู้ๆนะตาจะไปไหนนี่
วันนี้ก็พบอีกหนึ่งเคสนะครับไร้บ้าน
ไปครับตามขายกระดานพ่อพี่น้อง
พ่อเอาไปเลยครับ
พี่ครับ
พ่อกินข้าวไป พ่อกินข้าวแล้วบอก
ตากินข้าวไป
ง่ายเอาครับผม
อันนี้ขอพัดกุ้งเด้อมันเอามาให้ครับ
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าจากน้ำดื่มสิงครับผม
ครับ ตาอยู่บ้านไหนครับ
เอาพ่อก็ได้มาอยู่นี่พ่อมาเฝ้าร้านท้องเพิ่นบอก
อ๋อมาเป็นย่าม
พ่ออยู่หนองวัวซอบ้านไหนนี่
โอ้
ผมก็อยู่นี่อยู่หนองอ้อหนองวัวซอคือกันอยู่แถวนั้นไหมครับผมครับ
สู้ๆเด้อตาเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ยิ้มสู้เด้อ ครับ
ครับ
ครับเอาข้าวกับน้ำมาให้พี่เป็นคนบ้านใดครับ
เป็นคนบ้านไหนครับ
พี่เป็นคนบ้านใดครับ
โอ้เอา โอ้มันเป็นย่ำ
อ๋อมาเป็นย่ามให้เพิ่น
อ๋อครับผม ครับ
สู้ๆเด้อพี่เด้อคนไทยสู้ครับคนไทย
ครับ ครับครับ ไม่ฟังเลยนะ
เออสอน
ที่อยู่ตรงกับตาเสด็จ
ตาเสด็จไปแล้ว
ทางตาเสด็จ ใช่
ที่เมาไปแล้ว ผมลูกบุญธรรมพ่อนองแล้วก็
ไอ้กินเขาไป
เอาไปกินเลยเนาะ
เอาให้กินเนี่ย เอาให้กินเนี่ย
พวกผมมาจากกันยุวชนจิตอาสาอุดรครับ
เอาไป โอ้
ครับผม
เอารถไปยังขึ้นอย่างหัว
โอ้ไอ้ดีกีตาร์ห้องยี่แถวใดครับนี่
น่าถูกครับ
โอ้
อ๋อนี่ด้วยลานสอมอยู่ใกล้ๆนี่
ไอ้ห้องเพลงเกี่ยวกับยังไง
ครับ
อาลง
ไอ้
ครับผม
ได้หลายป่ะมือนี่
เอาเดินน้ำครับขอน้ำหน่อย
เดี๋ยวเอาไม้อีกเคสหนึ่ง
ยกบุญ ยกบุญขอน้ำหน่อย
เอาน้ำให้พี่เขาหน่อย แป๊บนึงนะครับจะเข้าไปเนี่ย
ยกบุญสองขวด
โอ้อันนี้ให้ยายหน่อยเด้อยายยังอยู่นี่เด้อ
ครับผม เอาน้ำมาหน่อย สู้ๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอลูกใหม่ครับ
สู้ไหมพี่
สู้ครับ
สู้ทำให้สู้สู้ให้ดูหน่อย
สู้ครับ
ครับผมสู้ๆไอ้สู้พี่แม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
พี่แม่ขายดีบอ
บ่ปานใด
โอ้ยเดี๋ยวอันเอาของเอาน้ำไปกินกันเด้อ ครับผมอาติเอาของมาให้พี่บอยเอาน้ำให้ยาย พี่แม่ขายอยู่นี่ตลอดเลยบ่
ฮอดมื้อเช้า
อ๋อพี่น้อง FC เอ้ยฝากนะครับผมอยู่ทาง ตลาดเทศบาลนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมบ้านเสี่ยงนะครับผมมาอุดหนุนคุณยายนะครับผมเนี่ยเด้อครับผมมีบักฮวงมีบักข้าวมีมันแก้วมีกล้วยนะครับผมฝากมาอุดหนุนคุณยายในเด้อครับพี่น้องนะคุณยายอยู่บ้านใดจ้านะครับเรา
กล้วย
เดี๋ยว
ก็ได้ซื้อของช่วยคุณยายนะครับเป็นเอียงนี่ตากล้อง
เป็นมันครับผม
มันแก้ว 2 อันครับผมกับ
แล้วก็กล้วยครับ
กล้วยแล้วกับพี่บ้าไอ้โบดนะครับผมซื้อ
ไทยบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเจอย่ายเพิ่นไทยบ้านเราจำแง่อยู่ผมตะกี้ผมก็เป็นลูกศิษย์บ้านเราจำแง่ด้วยกัน
นี่เด้
นี่ครับ
ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตากินข้าวไป
พี่บอสน้ำ
กินข้าวไปครับตา
เอาเลยแจกเลย
อ่ะ
ขอไปเถอะ
ตาสู้ๆเด้ออ้าวผมเอาข้าวกับน้ำมาให้ ตาอยู่บ้านใด
ตายอยู่บ้านไหน
ตานอนอยู่นี่ประจำบ่ ตานอนอยู่นี่ประจำบ่ครับ อ๋อตาสู้ๆเด้อเอาข้าวเอาน้ำมาให้
สู้
ครับผมสู้ๆเด้อยิ้มสู้เด้อตาเด้อปัญหาต่างๆครับผม
กินเขายังครับ ผมเอาเขามาแจกครับไอ้
ไอ้กินข้าวไปผมเอาข้าวมาแจกครับ
ครับเดี๋ยวครับเอาไอ้รับเขาว่าจะกับน้องๆเลยนะครับผม
เอาข้าวมากินนะ
ครับ
ไอ้เป็นผู้ป่วยบ่หรือเป็นหยัง หรือมานอนอยู่นี่ซื่อๆครับ
อ๋อครับไอ้เอาหน้าไว้กินกับเขากินด้วยนะครับไอ้
ไอ้รับน้ำผมเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ อ๋อครับผมเอาไอ้เอารับน้ำไว้กินรับน้ำของเขาด้วยครับ
ตา
ไม่ต้องลุกก็ได้ครับไม่ต้องลุกครับ
เดี๋ยวผมเอาว่างไว้ให้
นี่ครับไอ้ขอบคุณครับผม
สู้ๆนะพี่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ สาธุครับผม
เด้อพี่คือกันพี่กับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับผม
เศร้าเจ็บเด้อครับผม
สาธุ
สู้ๆนะพี่เด้อยิ้มสู้กับปัญหาทุกอย่างเลยพี่สิสู้
ๆรู้แล้วครับ
ครับผม
ครับผมแล้ว
หวังแล้วก็สู้
ครับผม
แต่ว่าอยู่ไปได้คือสู้
ครับ
แต่ว่าผมอยู่มาได้ก็คือสู้อย่างเดียว
ครับคนเฮาบ่มีอย่างไรหรอกครับไอ้มีวันนี้วันพรุ่งนี้เท่านั้นแหละครับ ครับผม
ตายแล้วก็แล้ว
ครับผม
สู้ๆเด้อไอเด้อ ครับ
พูดผิดครับขอโทษครับโชคดี
มา
หมดแล้วนี่
นะครับผมมาแจกน้ำครับไอ้
พี่กินข้าวกินน้ำไหมครับ
ครับผมครับแจกน้ำครับผมครับผม ครับผมครับครับน้ำ ผมครับ
เหลืออีกกี่ขวดน้ำนะหมดแล้วยัง
ครับพี่น้องครับถ้ามาคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง อาร์ตี้ ชาแนล นะครับผมกระทืบกระทืบกระทืบเลยพี่น้องซอยเหลือสังคมครับผมขอบคุณครับ